เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 มิถุนายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะสำหรับ part คนโสด สถานการณ์ ความรักคนโสด เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณสามดาบ Hermit เงียบๆเหงาๆจังช่วงนี้ คิดถึงใครบางคนในอดีต คิดถึงใครบางคนที่เป็นคนทางไกล คนที่จากไปแล้วนะคะ จากไปอาจจะเลิกลาอะไรประมาณนั้นอ่ะ เหมือนยังคิดถึง หรือเป็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเขาเข้ามาทำให้คุณนึกถึงเขา คิดถึงเขานะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเองอะคุยกับตัวเองให้เข้าใจว่าคุณกำลังคิดยังไง รู้สึกยังไง พยายามเปลี่ยน เป้าหมาย จุดโฟกัส จุดความคิดนะคะ ไปที่การงาน การพัฒนาตัวเอง คุณพยายามหาแรงส่งให้ตัวเองแบบว่า หลุดจากความรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกตรงนี้ บางคนอาจจะมีการนั่งสมาธิร่วมด้วย หรือการ manifest ร่วมด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่เชิงว่า หลุดพ้นอย่างเดียวแต่หมายถึง ให้ได้รับอะไรดีๆเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะสิ่งดีๆ success เรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ หรือเรื่องชีวิตที่มีความมั่นคงมากขึ้น แต่มองว่าสักช่วงเวลาประมาณ 7-10 เนี่ย คุณเริ่มรู้สึกโอเคขึ้นละ คุณเริ่มรู้สึกโล่งขึ้น สบายใจขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจทำในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย เริ่มเห็นประสิทธิภาพที่ดีละนะคะ คุณเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยในตอนนั้น คือเหมือนแบบเศร้า แฮปปี้ มันเป็นช่วงเวลาที่แป๊บเดียวอะเศร้าอะแป๊บเดียวไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วคนใหม่ๆก็ยังไม่ได้เด่นๆเข้ามานะ ยังไม่ได้เด่นเข้ามา ฉะนั้นขอดูว่าคนที่มีผลต่อใจคุณเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง โอเค สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขามองว่าคนคนนี้น่าจะมีการคอมมิตเมนต์มีแฟนมีตัวเป็นตน มีคนเป็นตัวเป็นตนอยู่ แต่ก็เป็นตัวเป็นตนแบบที่ เหมือน ก็มีทะเลาะกันบ้างนะเหมือนมีไฟกันเองอะเขากับอีกคนหนึ่งลิ้นกับฟัน แต่ก็เป็นลิ้นกับฟันที่แบบชินกันไปแล้วชิลกันไปแล้วเป็นปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแต่ก็ชิลๆปล่อยๆนะคะเป็นการคอมมิตเมนต์ความสัมพันธ์ที่ สามบันดี ต่อให้มีใครก็ไม่ได้ใครแรงอะแบบเฉยๆกันอะนะคะเฉยๆชิลๆปล่อยๆ ประมาณนั้นสถานการณ์ความรักฝั่งเขา อาจจะเป็นคนเก่าๆนะค่อนข้างเด่นแบบนั้น แน่นอนว่าคนเก่าแหละสามดาบในที่นี้ โอเค ขอ3ใบนะคะคนโสดค่ะธาตุน้ำ ช่วงนี้เหมือนคุณ พยายามที่จะไม่กักขังตัวเองกับความรู้สึก ที่ส่งผลมายังปัจจุบันความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกเสียใจคุณไม่อยากขังตัวเองเอาไว้ตรงนั้น คุณอยากได้รับสิ่งดีๆนะคะคุณพยายามตั้งใจโฟกัสในสิ่งดีๆแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะเกณฑ์ ได้เกณฑ์สิ่งดีๆได้รับผลผลิตที่ดี profit ที่ดีอาจจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าในเรื่องราวความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ได้เด่นมากนะสำหรับคนโสดธาตุน้ำ ขอดูความรู้สึกของคนเมื่อกี้นะคะ ในช่วง 1-10 เขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 10 ดาบ Empress เอาตรงๆนะเหมือนเขาจะมีการเข้ามาส่องนะคะใช่มีการเข้ามาส่องคุณ นะคะส่องบ้างไม่ได้ถี่ มีส่องบ้างเข้ามาเห็นแล้วคุณแบบ ดูดีขึ้นนะคุณดูมีความสุขขึ้นนะคุณดู success นะ มันก็มีปนความดีใจปนความเสียใจนิดนึงอะ เมื่อเทียบกับชีวิตตัวเองแล้วเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือไม่รู้ว่าภาพภายนอกเขาสื่ออะไรออกมายังไงนะ แต่ในความเป็นจริงของชีวิตเขาเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาเห็นความเป็นคุณอะ มันแอบเขินอะนึกออกไหมแอบเขินว่าเขาสูญเสียอะไรไปแล้วดูชีวิตฉันตอนนี้สิอะไรก็ไม่รู้อะหัวกระเจิงยุ่งเหยิงอะไรก็ไม่รู้อะในขณะเดียวกันที่คุณดูสวยขึ้นดู success ขึ้นดูพัฒนาขึ้น ดูมีความสุขขึ้น ดูสมบูรณ์แบบขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นแต่ดูมีออร่ามีราศี ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ Lovers บอกตรงๆว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยรักมาก รักมาก เกลียดไหม ไม่เชิงว่าเกลียด แต่ว่าคุณพยายามไม่อยากจะคิดถึงเขาอะ คุณพยายามไม่อยากจะคิดถึงเขา พยายามที่จะ move on แต่อาจจะมีบ้างเรื่องของเขาเข้ามาในความคิด บางทีฝันถึงก็ต้องกลับมา move on อีกรอบอะไรประมาณเนี้ย หลายๆครั้งคุณแอบสับสนปิดหูปิดตา พยายามปิดหูปิดตา พยายามที่จะไม่รับรู้เรื่องของเขา เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่ออย่างมีความสุข แต่เขาก็อาจจะยังเป็น ความทรงจำหนึ่ง ที่คุณเคยรักมากที่สุด เหมือนคุณอยากจะให้มันอยู่แค่นั้นน่ะ ให้มันเป็นเพียงความทรงจำก็พอไม่ต้องตามมาหลอกหลอนในชีวิตปัจจุบัน บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ ความรักความสัมพันธ์คุณไม่ได้สนใจเลย คุณจะสนใจไปในเรื่องราวของการงานมากกว่า เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของความรู้สึกที่คุณอะสับสน กับความรู้สึกในเชิงความรัก การนั่งสมาธิก็ช่วยนะ ช่วยให้คุณแบบว่าไม่อ่อนไหวไปกับความรู้สึกหรือความคิด ที่เจ็บปวดที่เข้ามา หรือความรู้สึกที่มันคอนฟลิกต์เกี่ยวกับความรัก บางคนโกรธ ในเรื่องราวความรักคุณมีอะไรสักอย่างนึงที่คุณรู้สึกไม่พอใจ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความรักอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอิกนอร์ทุกอย่างที่เป็นความรัก แล้วก็อยากจะโฟกัสที่ความสำเร็จในเรื่องอื่นๆแทน นะคะ คุณรู้สึกว่าความสำเร็จของชีวิตมันก็มีเรื่องอื่นได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักเสมอไป Release your ex ค่ะ การที่เราตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วอ่ะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกัน อีกปัจจัยที่เรา release หรือเคลียร์เกี่ยวกับคนเก่า แต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือพลังงานค่ะ พลังงานเกี่ยวกับคนเก่าที่ยังอยู่ ที่ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในความรู้สึกของคุณในบางครั้ง ในความคิดของคุณในบางครั้ง สิ่งนั้นที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องล้างหรือเคลียร์พลังงานเกี่ยวกับคนเก่าคนนี้ด้วยเช่นกัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีกระจิตกระใจ หรืออยากจะโฟกัส หรือมีแรงดึงดูด หรือรู้สึกว่าอยากจะดึงดูดความรักอะไรเงี้ย คุณไม่อยากจะสนใจสิ่งนั้นแล้วอ่ะ เหมือนคุณจะโฟกัสไปในเรื่องอื่น แล้วคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจ ใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับความรักได้แล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นหน้าไพ่มันเลยเป็นในฟีลที่แบบ คุณจะต้องมีการเคลียร์พลังงานของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณเคลียร์เพราะว่าคุณอยากจะรักใหม่นะ แต่หมายถึงคุณเคลียร์เพื่อให้คุณเนี่ย Fulfill ตัวเองได้มากกว่านี้ในเรื่องของการรักตัวเองหรือใน feel ที่แบบในการมอง ที่มันเป็นสิ่งที่เป็น positive มากขึ้น อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ4เหรียญ1ไม้3ดาบ เกิดอาการหึงหึงหวงหวง เกิดอาการ รู้สึกอะไรบางอย่างที่มันผิดปกตินะคะ ช่วงนี้เซนส์ของคุณเริ่มทำงานได้ดีด้วยนะคะ จากที่เริ่มคิดคิดใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ความรู้สึกมันเริ่มบอกว่าเหมือนจะใช่ เหมือนจะมีบางอย่าง แล้วน่าจะมีการถามไถ่หรือจับผิดอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน หรือเรารู้สึกว่าเขายอมรับอะไรขนาดนั้นอะแต่คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้มีอะไรปิดบังคุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่จริงใจละ เขามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ชัดเจนกับเรา เหมือนคุณเริ่มมาถามตัวเองว่าเรากำลังดีลกับอะไรอยู่ กำลังจัดการกับอะไรอยู่ กำลังเจอกับอะไรอยู่ และต้องทำยังไงต่อเนี่ย ต้องทำยังไงต่อดี ฝั่งคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง Magician Wheel of Fortune 8ดาบ 6ถ้วย Queen ดาบ ในที่นี้ชาวธาตุไฟธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ ที่ดีลกับคุณอยู่ กุมเมถุนหรือตุลเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาคนนี้นะ เขาก็เป็นคนเจ้าชู้ปกติแหละ แต่ดูเหมือนเขาก็ดูชอบคุณนะ แล้วรู้สึกว่าบางทีความสัมพันธ์มันขับเคลื่อนเร็วเกินไป เขาก็ยังไม่กล้าขนาดนั้น ที่จะคอมมิตเมนต์หรือไม่กล้า ยังไม่พร้อม ในเรื่องของการคอมมิตเมนต์ความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วเขาก็แคร์คุณอยู่เหมือนกันนะ จากหน้าไพ่ ต่อให้คุณรับรู้อะไรมา อาจจะเป็นเรื่องจริงตรงนั้นนะคะ เขาไม่กล้ายอมรับกับคุณ เขายังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป ดูเหมือนเขาอยากจะพยายามง้อหรือพยายามปรับความเข้าใจกับคุณด้วยตรงนี้ ต่อไป ขอ3ใบนะคะ คุณนั้น หลักฐานมันชัดเจนมาก คือหลักฐานในที่นี้มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้น แต่ว่าบางคนอาจจะมีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยมันก็ประติดประต่อมากๆเลยนะ คุณเอาไปปรึกษาเพื่อนหรืออะไร คุณก็รู้สึกว่าเพื่อนก็เห็นด้วยกับคุณ เพื่อนก็มองว่ามันก็ใช่อะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ คุณอยากจะรักตัวเอง คุณอยากจะเดินออกมา ถ้ามันจะชัดเจนในรูปแบบนั้น คุณไม่อยากที่จะ ฝืน ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ แล้วไปต่อแล้วมันเจ็บปวดอะ นึกออกไหม เหมือนคุณต้องการเห็นอะไรที่มันชัดเจนเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณควรจะเป็นยังไงต่อ ตัดสินใจยังไงต่ออะไรประมาณเนี้ย ทีนี้คนคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ชอบมากไหม ชอบมาก ชอบมาก เขาชอบคุณมาก แต่ เหมือนเขาเองก็อยากที่จะมีโอกาสให้กับตัวเองอะ หรือเขาอาจจะนอกใจใครมา อีกทีหนึ่ง แล้วมาคุยกับคุณ แล้วมันเป็นความรู้สึก ความสัมพันธ์ที่สับรางอยู่ ที่สับรางอยู่ คุณตอบโจทย์เขา 100% ไหม ไม่ แต่เหมือนแบบชอบ ทั้ง3คนอะไรเงี้ย ยกตัวอย่าง ไม่มีใครที่เป็น 3 in 1 ให้เขาเลย คือคนนึงก็ดีอย่าง คนนึงดีอย่าง คนนึงดีอย่าง แต่อยากมีทั้ง3อย่างนี้ อะไรประมาณนั้นอะนะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ เป็นความสัมพันธ์ในฟีลเขาที่ยังไม่พร้อมเลือก ยังสับไปสับมาแบบนั้น ฝั่งคุณล่ะคะ คุณรู้แหละว่าทรงเขาดูเจ้าชู้อ่ะ ดูเป็นคนลันลา แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นมีความน่ารักในแบบของเขา เขาก็มีความอ่อนโยนในแบบของเขา แต่ใจของคุณน่ะมันมี trust issue ไปแล้ว ว่าเขาเจ้าชู้ ว่าเขาเล่นแร่แปรธาตุเขาไม่ธรรมดา คุณก็ต้องมีจุดยืนดึงศักยภาพความรู้สึกว่า อะไรที่เป็น boundaries อะไรที่เราพอ อะไรที่เรารู้สึกว่า ยังได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าแบบเนี้ย คุณยังรับได้อยู่หรือเปล่า หรือว่า รับไม่ได้ คุณเริ่มมีความกลัวแล้วคุณต้องถามกับตัวเองแล้วแหละ นะคะ ว่าคุณจะยังไง บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำนะ 1 ดาบ 4 ไม้เท้า 1 ไม้ 2 ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะได้มีการคุยแล้วเคลียร์ใจกัน แล้วไปต่อ หน้าไพ่ขึ้นว่า self worth นะคะ คุณค่าในตัวเอง อยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณเลือกยังไง เลือกคุณค่าในตัวเองหรือเลือกที่จะ เคลียร์ตรงนี้เราไปกันต่อกับความสัมพันธ์นะ ไพ่ให้ทางเลือกมา ไม่มีใครเลือกให้คุณได้นะคะ เฮ้ยช่วยคิดหน่อยสิว่าเราจะยังไงดี แกว่าตัดสินใจ1หรือ2ตัดสินใจผิด ในสิ่งที่คุณไม่พอใจขึ้นมา ก็เหมือนกับว่าเรากำลังหาคนผิดให้เราแบบรู้สึกเสียใจน้อยลงเวลาเราเลือกผิดอะนึกออกไหม ฉะนั้นทุกการตัดสินใจมันต้องเกิดขึ้นจากตัวคนคนนั้นเท่านั้นอะ romantic feeling wedding แล้วก็ children บางคนอาจจะอยู่ ในความรู้สึกหลงไหล หลงไหลอยู่ ทั้งที่ความสัมพันธ์เนี้ย คนที่ดิวอยู่หรือในความสัมพันธ์มันมี mindset ของความเป็นเด็ก ในเรื่องราวความรักค่อนข้างสูง ถ้าคุณต้องการที่จะไปยังขั้นแต่งงานหรือ commitment อาจจะยังไม่ได้เพราะว่า energy มันต่างกัน ศีลยังไม่เสมอกันในความ ที่จะไปยังเป้าหมายปลายทางตรงนั้นได้ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นไม่ต้อง take it serious ว่ามันจะต้องเป็นของคุณแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยเราเก็บไปคิดมากอย่างนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เด็กเหรียญ8เหรียญ9เหรียญ Devil 10ถ้วยขอดู Devil หน่อย โอเค ในที่นี้น่าจะเป็นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทุ่มเทตั้งใจ มีปัจจัยในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องDevil ในที่นี้ไม่มองว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องราวของการกู้ การเป็นหนี้สินอะไรประมาณนั้นอ่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นหลัก แต่เป็นการเป็นหนี้แล้วคุณรู้สึกมีความสุข บางคนอาจจะคิดในเรื่องของหนี้ซื้อบ้านหรือสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็คือบ้านรถนะคะ หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกัน เพื่อความมั่นคงในอนาคตอะไรประมาณนี้แต่หลักๆแล้วอะค่ะ การลงทุนลงแรงหรือแผนการหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะมาจากฝั่งคุณจะเป็นหลักๆ หรือตัว support หลักน่าจะมาจากฝั่งคุณเป็นหลักๆนั่นเอง นะคะ ส่วน ฝั่งคนรักนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง10ดาบ เหมือนจะเป็นการเข้ามาช่วยเหลือในฝั่งคนรักนะ การที่คุณพยายามทุ่มเทตรงนี้เหมือนฝั่งคนรักจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือการงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือความมั่นคงทางฝั่งเขาเหมือนจะมีปัญหา นะคะ ต้องการความช่วยเหลือซึ่งใช่ค่ะ การช่วยเหลือนั้นมาจากฝั่งคุณ เขารู้สึกแบบเหมือนมันมากกว่าความเกรงใจอะ ที่คุณแบบเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ หรือว่าอาจจะมีการกู้ร่วมหรือกู้อะไรประมาณเนี้ย หลักๆแล้วอะ เขารู้สึกว่าเขากลัว กลัวคุณจะมองไม่ดี กลัวคุณจะมองว่าหลอกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ appreciate มากๆ ในสิ่งที่คุณพยายามทำหรือพยายามที่จะช่วยเหลือเขา มันเป็นปัญหาใหญ่ของเขามากจริงๆ น่าจะเป็นในเรื่องระบบหนี้สินเป็นหลักๆนะคะ ฝั่งเขานะ โอเค ต่อไป ขอ3ใบนะคะ 3ใบ Love Self Love หลักฐาน Marriage การช่วยเหลือตรงนี้ นะคะ น่าจะยิงยาวไปในลักษณะของการยืนยัน ว่าจะอยู่กันยาวๆนะคะ อยู่กันยาวๆ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบตกลงปรงใจที่จะแต่งงานแน่ๆ ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันไม่มีไพ่ของความรู้สึกว่าจะหลอกลวงอะไรเลยนะคะ แต่มันเป็นการสร้างความมั่นคงหรือสร้างความเชื่อใจว่าโอเคเรา เป็นฟีลอะให้ช่วยสิ่งนี้ไป อาจจะคล้ายๆกับการ มั่นหมายหรืออะไรประมาณนี้สักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ ทีนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ โอเค เนี่ยเขายังกลัวอยู่เลย กลัวว่าคุณจะมองเขาแบบ ไม่ดีไหม ว่าเขาแบบว่า มาเป็นภาระให้คุณหรือเปล่า ที่คุณจะต้องมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย <coughs> หรือมา support ตรงนี้ แต่อย่างที่บอกว่าเขาก็ appreciate มาก เขาก็อยากจะดูแลความรู้สึก หรือดูแลคุณได้เท่าที่เขาจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขาก็โกรธตัวเองนะว่าทำไมเขาถึงแบบว่า ไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย เหมือนเขาแบบ รู้สึกว่าเขาด้อยค่า มากๆที่ต้องให้คุณมาช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นฟีลแบบมากกว่าคำว่าเกรงใจอ่ะ นะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างล่ะ สองดาบ คิงเหรียญ คืออะไรก็ได้แหละ ขอแค่อย่าทิ้งกันไปอ่ะ นึกออกไหม ว่าคุณนะ support เขาได้หมด คุณรักเขามาก แล้วคุณก็รู้ว่าเขาก็รักคุณ ปัญหาตรงเนี้ย มันเป็นปัญหาที่ถ้าเราจะคบกันหรือจะแต่งงานกันไประยะยาวมันคือปัญหาเดียวกัน ไม่ใช่แค่ปัญหาของเขาคนเดียว ปัญหาของเขาก็คือปัญหาของคุณ ปัญหาของกันและกันที่ต้องช่วยเหลือกัน support กันขอแค่เขาไม่ทิ้งคุณไป ไม่นอกใจไม่ทำผิดในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ไม่โอเค แค่นั้นคุณก็ happy แล้ว มัน easy มันง่ายมากอะไรเงี้ย basic พื้นฐานกฎพื้นฐานทั่วไป นะคะ ส่วน ในตอนจบบทสรุปและไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำ ห้าถ้วย ไฟยิง โอเค คือการคุยกันตรงนี้หรือการดีลกันในปัญหาตรงนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้มีการเปิดปากออกมาง่ายๆนะ ไม่ได้มีการเปิดปากออกมาง่ายๆ แต่จะมีการได้คุยกันจากฝั่งเขา เพราะเขาดูไม่ค่อยกล้านะ ไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยอยากที่จะพูดเรื่องนี้ แต่ความเสียใจหรือในตามันคือมาจากสิ่งที่เราสังเกตเขาด้วยสิ่งหนึ่ง เลยได้มานั่งคุยกัน ได้มานั่งคุยกัน ได้มานั่งแบบ โอเค จัดการปัญหานี้ร่วมกัน แล้วก็เหมือนหน้าไพ่กำลังบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันคือการที่เรากับเขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกันในความสัมพันธ์มากขึ้น นะคะ Healing Family Issue ค่ะ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ ซึ่งจะได้รับการแก้ไขและเยียวยานะคะ เป็นอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่จะได้เรียนรู้แล้วก็ เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ เร็วๆนี้แหละน่าจะได้จัดการกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ